รู้หรือไม่ว่า 90% ในการตัดสินใจซื้อสินค้าของลูกค้ามาจากสีสันบนกล่องแพคเกจจิ้ง ถ้าใช้สีให้ถูกต้องขายอะไรก็ปังค่ะมา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นเราต้องรู้จักเลือกสีให้เข้ากับสินค้าที่เราจะขายมาดูความหมายของแต่ละสีกันค่ะ ไปที่สีแรกกันเลย โทนสีม่วง เป็นสีที่ทรงพลังแสดงถึงความมีเสน่ห์น่าติดตาม มีความน่าหลงใหลเหมาะกับสินค้าลิปสติกน้ำหอม ถ้าอยากให้ลูกค้าเกิดความไว้วางใจในแบรนด์ของเราต้องโทนสีนี้เลย สีน้ำเงิน พลังของสีน้ำเงินจะให้ความรู้สึกน่าเชื่อถือสุขุม ดูสะอาดสะอ้าน เหมาะกับสินค้าเครื่องสำอางผู้ชายกล่องน้ำหอมเซรั่ม สีถัดมาถ้าต้องการความโปร่งโล่งสบายรู้สึกสะอาดและปลอดภัยต้องกล่องสีนี้เลย สีฟ้า เหมาะกับสินค้าที่เป็นเครื่องสำอางเน้นดูแลผิว กล่องอุปกรณ์ของใช้ทำความสะอาด ถัดมาคือโทนสีเขียวเป็นสีที่ให้ความสงบสดชื่น รู้สึกผ่อนคลายรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติ จึงเหมาะกับสินค้าประเภทสบู่เจลทำความสะอาดผิว หรือพวกอโรมาเครื่องหอม ต่อไปเป็นโทนสีเหลือง เป็นสีที่มองแล้วดูสดใสล่าเริงหลั่นล้าได้ทั้งวัน เหมาะกับสินค้าที่เป็นแฟชั่นวัยรุ่นทันสมัยเช่นบราซิลิโคน สบู่ครีมเซรั่มชาผลไม้ก็ได้นะ ถัดมาคือสีที่แสดงถึงความมั่นใจ ความกระตือรือร้น ความมีชีวิตชีวา สีนี้เลย โทนสีส้ม เหมาะกับสินค้าพวกขนมเครื่องสำอางวัยรุ่นน้ำหอม สบู่ครีมได้หมดเลย ถัดมาเป็นโทนสีที่ดึงดูดความสนใจรู้สึกมั่นใจ ดูพรีเมียม ดู grand ดูสวย สีแดงไปเลยจ้า เหมาะกับสินค้าพวกเซรั่มครีมลิปสติก อาหารเสริมเครื่องสำอางทุกอย่างได้หมด และยังเป็นสีแห่งการเฉลิมฉลองด้วยทำเป็นพวกกล่อง gift set ก็ได้นะคะ ใครต้องการความลูกคุณอ่อนโยนนุ่มนวลอ่อนหวาน น่ารักสดใสสีชมพูเลยค่ะ เหมาะกับสินค้าเอาใจวัยรุ่น พวกลิปสติก น้ำหอม สบู่ ครีมเซรั่ม ซิลิโคนบาร์บราปิกเนาะถัดมาเป็นโทนสีน้ำตาลค่ะ แสดงถึงความเป็นธรรมชาติ สะท้อนถึงความเป็นมินิมอล เหมาะกับสินค้าครีมเซรั่มสบู่ เครื่องสำอาง น้ำหอม แบรนด์ไหนที่ต้องการความ glam เรียบหรูดูแพงแบบผู้ดี โทนสีดำตอบโจทย์มากๆ จึงเหมาะกับสินค้าพวกเครื่องหอม น้ำหอม เซรั่ม ครีม แป้งพัฟ สีสุดท้ายคือโทนสีขาวให้ความบริสุทธิ์สะอาด รู้สึกบางเบาอ่อนโยนเปิดเผย เหมาะกับสินค้าที่ดูแลผิวทำความสะอาด พวกครีมโลชั่น เซรั่มหรือสบู่ ทั้งหมดนี้ก็คือความหมายของแต่ละโทนสี เราสามารถเลือกสีให้เข้ากับสินค้าที่เราขาย และสะท้อนความเป็นตัวตนของแบรนด์ ถ้าใช้สีให้ถูกหลักขายอะไรก็ปังได้ค่ะ